มาครับ มื้อนี้มาพบกันอีกคือเก่าครับผมครับ
แกะ
เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับบัดนี้
อันนี้ตอกเศร้าเส้นแนวครับ
ต๊อกซาวชาแนล นะครับเพราะว่า
อันนี้แกงเปื้อครับแกงเปื้อหน่อใหม่อ่ะอันนี้ใส่อยู่นี่มันมะอือนะครับมะอือ ทางบ้านผมเอิ้นมะอือ
เปลี่ยนชื่อใหม่จักหน้อยนะครับเพราะว่าชื่อเก่ามัน มันลงช่องเอ้ยลงเล็ดบ่ได้ครับ เอ้ยลงเลี้ยวบ่ได้ครับ
อันนี้คืออัน นี่ก็กระไส้ตัว
กระซ้าย
เออบ้านข่อยเอิ้นชิงแข้งเด่น
นั่นละเอิ้นเอิ้นคือกันเบิดนั่นละ
เออ อันตักใส่ปากแซ่บเลย เดี๋ยวพี่น้อง
ตักตักใส่ถ้วยเปรี้ยวตักใส่ปากแล้วจังว่าเออกินได้ว่ะ
แซ่บเลย
แซ่บปะนะเอิ้นแซ่บนั่น
ใช่เนี่ยบ้านข่อยเอิ้นแซ่บเลย
ใส่หยังต่อบัดนี้
อันนี้อันนี้แป้งนัวเด้อ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อุบาทอุบายหมอยหลายล้วนเบิดพี่น้อง
เอาต่อด้วย
ใส่โรดีครับ
รสดีนะครับ
โอ้มันแกนครับพี่น้องบ่ได้ใส่กระป๋องไว้บ่ใส่กระปุกไว้โอ้มันแกน อันนี้ก็คือกันละใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายก็เข้มหลาย พอก่อนครับ ชิม
เพราะฉะนั้นคอยใส่คอยจิ้มหมดนะ
อืมพอใส่พอชิมครับ
เอา
ปลาคอยไว้ใช่ไหม ใส่กา
นี่ครับบัดนี้
ใส่น้ำปลาครับ เจ้ามันกายังดอก ใส่ลงไปครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เลยใส่ลงไปเลย แซ่บ
น้ำปลากับการหน่อไม้
เนี่ยจะไปโฆษณาให้เขาไหมล่ะ
<laughs> ผมใส่หน่อไม้อีก โอ้ย ใส่แกงหน่อไม้
น้ำปลากับกาน้องไม้ แกงแกงเจ้าน้องไม้ มาที่นี่ครับโคเล่ โคเล่โคเล่ ใส่ไป อ่ะอันนี้เขาเขาสารเขาเหนียวครับแช่ บ้านผมเขาเอิ่นว่าตำข้าวเบียร์ แต่มันบ้านทางใต้เขาเอิ่นว่าจะได้ตำข้าวเบื่อบ่ บ้านผมเขาเอิ่นว่าตำข้าวเบียร์ครับ
แต่ว่าเป็นขวดเด้เดี๋ยวจะทั้งนี้
อืม
แล้วอันอันนี้ไปทั้งร้อยเอ็ดเป็นเป็นเม็ดครับ
อืม ข้าวเบียร์ครับข้าวเบียร์ตำครับ ตำเลย ข้าวเบียร์นี่เท่าตำแล้วตำละเอียดเราใช้ที่หลังครับ ใช้ตอนนี้ครับบ่ได้ครับ ข้าตะเมาอยู่ค้นหมอบ่ได้หมอใหม่ครับก้นหมอ
ต้องให้ผู้ไปกินเหล้ามาตอนมาเอาใส่
ข้าวเบียร์นี่ใส่ที่หลังครับใส่ตอนนี้เลยบ่ได้ครับ ข้าตะเกียเหล่าอยู่ครับ บ่ได้ค้นครับก้นหมอครับ มันติดก้นหมอก้นหมอใหม่ครับปกตินี่ก็สิเป็นฉิวขมไปเลยครับ รับประทานบ่แซ่บครับ แรงแล้วครับพอ แจ๋ว หัวจีไข่เอาไป
ครับบัดนี้ใส่หัวยิงไข่ครับบัดนี้
หัวจีไข่ครับหัวจีไข่ ใส่ลงไปครับ
บัดนี้ยังเห็ดนะครับเพราะว่า
บ่บ่ทันได้ปลูกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บเอาแป๊บเดียวครับ
เห็ดบ่ทันปลูกอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปปลูกอยู่ตลาดจะข้าวกันครับ จักสิได้เห็ดหยังมาใส่ดอกพี่น้อง
เพิ่นปลูกไว้ถ่าอยู่ครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงนะครับผม อ่านะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่เป็นมะบวบเนาะ
มาบวบ
มะบวบนะครับภาษาบ้านผมเนาะ
อันนี้อันนี้อันนี้น้องไม่สมครับ
น้อยสมครับ น้อยเปรี้ยวเนาะ
นี่น้องไม่เปรี้ยว
บวบหนึงครับผมแล้วก็ชะอมนะครับผักขา ตาเหนือเกินผักเน่า พริกนะครับผมใส่ มะเขือพวงนะครับหรือบักแข้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ แมงลักใบบักกูดนะครับ หรืออีตูลาวเนาะ
อีตัวพออีตัว
อีตูลาว นะครับ
อันนี้ใส่ได้ครับ
ใบเอา
ใบบักกูดใส่ได้ครับ
เย็บจัดการนะครับหัวมันลงอย่างเดียว
พออีตัวใส่ที่หลังครับ
เนี่ยเป็นไง
ตาหวานบ่
จ้องไม้พร้อม มี ดาวตลกไม้พร้อม
แก้ว อันนี้พอคั่วมาจากภาคอีสานพุ่นละ มาตลอดแอนเจลิสครับ พี่น้องร้อยเอ็ดครับ
เขาคือหนุ่มเมืองร้อยเกิน
ร้อยเกิน